สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำสายบ้านนา อ่า ตอนนี้เรากำลังเลิกเวียกเนาะทุกคนเนาะ เรากำลังย่างเมือบ้าน มันมีผู้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะถามว่า ชื่อช่องเรานะ คือว่าใส่คำสายเนาะ เดี๋ยวเราสิเว้าสู่ฟังเนาะ ว่า เป็นหยังเราต้องใส่ชื่อนี้เนาะ ญ้อนว่า เราหาชื่อช่องมา ที่ว่าสิตั้งชื่อช่องนี่นะ บ่รู้ว่าสิใส่ชื่อจั่งใดเนาะ สิใส่คือเก่าก็ มันก็สิซ้ำกับตัวเก่าเนาะทุกคนเนาะ เราก็หาหาหลายชื่อ พอดีบัดนี้ ชื่อเรานี่ก็ชื่อ คำอยู่แล้วเนาะ บัดนี้ เรามาเฮ็ดเวียกอยู่นำอ้ายนี่ เมียเพิ่นก็ชื่อ อ่า คำคือกันเนาะ บัดนี้ เมียเลาเอิ้นบัดตอนเฮ็ดงานนะทุกคน เลาเอิ้น คำ เอิ้นคำผู้หนึ่ง ก็ งวกเบิดสองอะขานเบิดสอง มันก็เลยแบบ เลาก็เลยว่าให้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเราก็เลยว่า เป็น คำสายเนาะ ก็เลยเลาก็เลยเอิ้นคำสายบัดนี้ บัดนี้เราก็เลยเอาชื่อนี้นี้มาใส่เป็นชื่อช่องเราเลยเนาะ เป็นคำสาย ตอนนี้เรากำลังเลิกเวียก นี่ทุกคนเราจะพาเบิ่งหมากทุเรียน นี่ หมากทุเรียน บรรยากาศเนาะ ตอนนี้ตัวนี้มันก็ยังบ่ทันหลายเนาะทุกคนเนาะมันมีอีกต้นหนึ่งบักหลายๆเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ไว้เอาไว้คลิปหน้าทุกคนเนาะไปเบิ่ง หน่วยใหญ่ ดูบรรยากาศ สวย ตอนนี้เราเฮ็ดใหม่เนาะทุกคนเนาะ นี่ เขาเฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่เขาสิปลูกใหม่ ย่างเมือขับรถเมือเอิ้นเนาะทุกคนเนาะ มันก็ย่างเมือบัดนี้ เราสิไปสวนตาต่อ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะตอนเราไปเนาะ มันเป็นจั่งใด ไปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม กดบักกระดิ่งให้เราหน่อยเด้อทุกคนเด้อ ช่องใหม่ของเรา เดี๋ยวเราสิไป หาอาบน้ำเตรียมตัวไปสวนตาเนาะทุกคนเนาะ นี่มันเป็นสองแปลงติดกันเลย ตัวนี้ก็บ่หลายปานใดนะทุกคนเนาะ อืม นี่ทุกคนหน่วยใหญ่ นี่ เดี๋ยวไปเจอกันตอน ไปสวนตานะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาครับออกมาทุกคนเนาะมาสวนตา มาเอายางรถมา เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลือกมันหัว เข้ามาสวนตาแล้วมันหัวเนาะอืม แล้วเราก็สิไปต่อ ฮอดเดียวฮอดเดียว โอ้ย ใคร พม่านกังเฮา
อันดับแรกต้องตากกล้วยก่อน
พวงมาซื้อแตก ขนมขนม อันนี้กล้วย อันนั้นแหละก็ต้องตากกล้วยก่อนบ่
ตาก ของหนัง
อืม
เดี๋ยวไปปลาน้ำอยู่บ้าน
เออ ถ่ายวิวบรรยากาศก่อน เทิงภูเทิงผาเทิงผาเทิงภู
ร้านค้าแค่นี้เป็นแม่ยังมันจะมาใส่ถุง
ฮะ
ร้านค้าแค่นี้
ตัวใด
ใส่ห้าใส่เอง
มันเป็นหว่ามันเด้ อ้อมข้างมีสวนทุเรียน อูน มีงานบุญบ่เสียตึงต่ำตึงต่ำอยู่นะฮะ โอ้งานบวช ใช่ตัวใดตัวว่ามันหักของเพิ่น อยู่ดุมพุ่นบ่ ฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะสวนตา เราก็สิไปเอาของ เอาบันไดเอานี่มาเฮ็ดเวียกเราก่อนเนาะโยงทุเรียน อ่ะคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราเด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ที่แรกเราก็ว่าสิบ่เฮ็ดดอกเนาะ จักคิดไปคิดมาจั่งใดก็ได้ว่าอยากเฮ็ดเนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ จบไว้ส่ำนี้คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าว่าสิเฮ็ดคลิปหยังแล้วก็ถ้าอยากเฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะ